สวัสดีค่ะ วันนี้อู่อนันต์การช่าง ขอนำเสนอคลิปวิดีโออีกคลิปหนึ่งนะคะ วันนี้เรามาถ่ายทำที่ ศาลเจ้าพ่อหานคำเลยนะคะ ที่บึงละหาร โลเคชั่นเงียบสงบ ไม่มีเสียงรบกวนนะคะ อ่า เดี๋ยวจะขอ บอก รายละเอียดคุณลักษณะของรถรุ่นนี้นะคะ รถรุ่นนี้จะ เป็นรุ่นของ Big Jumbo นะคะ ตัวนี้ จะเป็นเพลาท้าย อีซู หนึ่งร้อยสิบห้า อันนี้เราให้ชม ภายลักษณ์ข้างนอกนะคะ รุ่นนี้จะเป็นเหล็กรางขนาด หก นิ้วนะคะ เป็นเพลาท้าย อีซู หนึ่งร้อยสิบห้า เป็นเกียร์โตโยต้า สาม แอล นะคะ สโลกลาง สาม แอล สวยทนแข็งแกร่งทนทาน ต้องรถเกษตรของอู่อนันต์การช่างนะคะ รายละเอียดหรือคุณลักษณะเด่นของเขาก็ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็รบกวนโทรมาสอบถามหรือพูดคุยกันก่อน หรือมาติดต่อพูดคุยรายละเอียดกันก่อนได้ค่ะ เพราะว่ารถเราจะทำตามสเปคที่ลูกค้าสั่งนะคะ แต่สเปคของเราที่เราทำอยู่ก็คือจะเป็นประมาณนี้ค่ะ อ่า อันนี้ให้ชม อ่า รูปลักษณ์ภายนอกนะคะ ฝากติดตามไว้อีก อีกคลิปหนึ่งด้วยนะคะ อ่า อู่อนันต์การช่างภูมิใจเสนอรถเกษตรไทยแลนด์ ผลิตโดยฝีมือคนไทย ใช้งานเกินคุ้ม ลดต้นทุนในการขนส่งนะคะ อ่า เพราะว่าต้องขออนุญาตมาถ่ายเก็บไว้ก่อน เพราะว่าพรุ่งนี้ เราจะทำการส่งมอบรถให้ท่านเจ้าของเขาแล้วนะคะ อ่า วันนี้โอกาสดีและเหมาะค่ะ มีเวลา ได้ขับรถ จากทางอู่เรานะคะ มาถ่าย ที่สถานที่เงียบๆนะคะ ให้ ลูกค้าหรือเกษตรกร เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการตัดสินใจ ที่จะสั่งซื้อหรือสั่งทำนะคะ ของเรารับส่งทั่วนะคะ ส่ง ทั่วจังหวัดเลยนะคะ
มือเพิ่นมาเราจะมือ